ปลาดเห็ด ดิน
ผมเฮ็ดก้อยไปแกง
ยายยายเพิ่นเสียวบ่วะ
โอ้ยเพิ่นบ่เอาดอก
<laughs> โอ้ย พามาชมพามาชมตลาดอาหาร
เป็นปลาดุกจ้า
ย่างกัน ย่าง เห็ดเพาะ เบิ่งเห็ดเพาะเพิ่นดิน
จ้า
โอ้
เอาอันนั้นอยู่ถุงเหรอแม่
อันนี้เพิ่นเอาเบิดแล้ว
ปาดปานั่นว่านั่น
เอาติ เห็ดเพาะลาวบ่แม่
บ่เฮ็ดไทยนี่แหละ
กล่องละเท่าใดจ้ะ
กล่องละร้อย
กองละร้อยลิน
เฮ็ดหลายอยู่เด้
อืมหลายอยู่แม่หลายอยู่ จ้ะหวกบ่ลิน
อืมเก็บมา
หวกใส่แล้วโอ้อีหลอกของโปรดเธอดินะ
<laughs>
ลิน
ก็ว่าไป
อืมหวกเห็ด <laughs> ตลาดตลาดพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดหยังออก น่ากินน่ากินแซ่บๆ ถามอีกแล้ว
กล่องละเท่าใดแม่
อืม
ของเขาเก้าสิบได้แม่อันรถหายคำคำมันคำแล้วเนาะ
โอ้อันอันนี้ลิ้น อันนี้แม่งหยังฮะ
ยิงแข้ง
แม่รถหายแม่รถหาย
ยิงแข้ง
โอ้ยาง
ยิงแข้ง
แสบท้องเลยเด้อหอมจังแสบ ดอกกระเจียวบ้าน
จ้าสิบบาทค่ะ
โอ้โห พุ่นพุ่นตรงริมริม ริมริมตรงริมพุ่นริม ไปมังริมปะ ลิ้นลิ้นตรงนี้ลิ้น มันคุณยายขายยังไงเนาะนี่เนาะ
แปดสิบจ้าขายหัวละร้อยแม่มันหลุดแล้ว
แปดสิบเมื่อกี้ร้อยเก้าสิบแล้วแปดสิบมาน่ะสิมีเจ็ดสิบอยู่ข้างหลัง
เอาแม่ ขายลดราคาแล้ว
อืมรอกัน
โอ้เรียนเว้าหัวไป โอ้เห็ดเผิงอันนี้ตัวนี้
ของละร้อยก็มี
อืมคืองามจังฮะอุ้ยลิ้นเหรอลิ้น
ห้าสิบจ้า
อืม
ห้าสิบบ่แม่
จ้าทานละห้าสิบ
โอ้
ถูกดอกละ
บ่อยากบ่มึง หาก่อยอยู่
มันก็คล้ายๆบักม่วงก็กลองว่าบักม่วงแก้วเฮานี่ล่ะ
ของหวานอย่างเร่งเลยเนาะเธอเนาะนี่เห็ดพอเรียน
เอาแม่สิเบิดละเด้คนซื้อละจ้า
อ๋อตี้ถุงเท่าไรแม่
สองร้อยห้าสิบเพิ่นซื้อเบิดแล้วอันละเศร้า
โอ้ ปาดบ่ทันกันเลยเนาะ เรียน บ่ทันกันเลยเนาะ
ตลาดแม่มีอยู่ใจ
ห้าสิบมาบ่ายโมงเลยค่ะ
โลโลโลละสองร้อยห้าสิบป่ะแม่
แม่นข่อยหาออเดอร์ลูกค้าอยู่เดียวนี่ข่อยลงไว้นี่
ปาด
เพราะว่าข่อย
ปาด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 บ่พอกัน เห็ดพอลงแล้วเห็ดพอลงแล้วเด่น บ่พอกันเด่น เพิ่นหาออเดอร์อยู่เด้มึง
เออ
<laughs>
อันนี้นี่เห็ดเพาะอีกอยู่
เออถามมันดู
ฮะ
คือสิกินเห็ดขอนพี่น้อง เห็ดพอออเดอร์เต็ม กินเห็ดขอนเป็นก่อน เห็ดขอนเป็นหยัง
อ่ากำลังมาเบิ่งอยู่ตลาดน้องหลวงนี่
พุ่นไปเบิ่งตลาดทั้งพุ่นดูดินพุ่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 น
บ่มันกล่องละร้อยเอา
หาไว้นะเด้อหาไว้บ่เนี่ยนะกันเพิ่นมีน่ะ
เขาเจ้าเฮ็ดเป็นกล่อง
สี่โล
เขาเจ้าขายเป็นกล่องกล่องละร้อย
ปาดสองร้อยห้าสิบ
โลจั่งซี้นะ
ขายบ่พอกันคักเนี่ย
จังว่ามันไป
คือแนวใหญ่ๆ <laughs> ทอดอิหยังล่ะแม่ใหญ่ๆ <laughs> แม่นบ่ บ่เห็นกินข้าวนะสุป๊าดกินกับซุปหน่อไม้ก็สิแซ่บเนาะดิเนาะ หอมหุยๆ ป๊าดหน่อไม้คุณยายนะ
มันละสิบค่ะเอาอันหอยโซลีไป
อ๋อ จ้ะ ทางนั้นได้เรียน คุณแม่ ย่างมึงสุดๆกันบ่
อืม
เอามาเอา
ฮะ
ตั้งยาย ตั้งแม่เฮามือแล้วก็มาขายอีก
เดี๋ยวหาแนวกินไปให้ยายกินนะ แต่ว่าเพิ่นสิป่นกบดอกว่า โมเมนูเพิ่น เพิ่นว่าบ่ต้องเผื่อเด้อซั่นป่นกบแล้วว่าแล้วซำมื้อแลง
ซื้อหยังไปคะน้าบ่
หาแนวไปเด็กน้อยนะ กินอยู่เรือนบ่นี่หรือจั่งใดแม่กินเรือนไผเรือนมันบ่
ฉันก็สิเมือเรือน้
โอ เอาเอาแล้วแต่ซั่นเอาเอา
ฉันก็สิเมือเรือนฉัน
แล้วแต่แล้วแต่ ตามสบายใจกัน <laughs> แต่ว่าฉันก็สิหาซื้อแนวอั่น จักสิกินอิหยังบ่แม่นหยังเดะเนาะกินก็หลายหลายดอก
แก้มแล้วค่ะกับแก้มไข่เค็ม
เอานี่นี่ให้ดาสอนให้นี่ให้ดามีเน็ตบ่
ตัวดูเลขเพิ่นเนี่ย
แต่ยังว่าโทรศัพท์ข่อยมันเปิดเน็ตบ่ได้
ปลา
สี่
อิหยัง
สามเดียวนี่นี่เนี่ย
นกเป็ดบ่แม่
นกเป็ดจ้าตัวละร้อยจ้า
โอ้โฮ เป็นตามันแท้ อ้อมบ่แม่
ใช้
ฮะ
ออมก็ได้ลาบก็ได้เอาปลาทูสองเข่งเลยจ้ะ
เนี่ยเขาอย่าง
แม่ลี่
ผัดเผ็ดผัดพริกแกง
บ่เคยกินน่ะเนาะ แต่ว่าออนซอนว่ะ
บ่เคยกินดิ
บ่เคยกินแม่ คือเป็ดคักแน่เนาะ นกเป็ด
สุดยอดของนกก็นกเป็ดนี่แหละอร่อย
เบิดจ้า
ของปลามันแสบมันหอม
แม่นอยู่ดอก
มันบ่มีข้าวเด้
แม่นอยู่
มันจะบาดนี้
โตมันเงียบเงียบ
เจ้าหนูเรียกจ้ะ
แต่ว่าเป็นตาแซ่บอยู่ บ่ บ่เคย แต่ว่ามันมันเป็นตาแซ่บ ฮะ เอาเดะล่ะ เอาแล้ว เอาดอกไม้แล้ว เอาโลด เอาโลด เอ้า ไอ้ลินเห็นบ่ล่ะ มันบ่ได้แนวกินเดะเนี่ย หาเลาะเบิ่งแนวกินก่อนพี่น้อง มีแต่อาหารกินเล่นเดะ แนวกินหลายอยู่แต่ว่า กินคุมื้อก็จักจะกินอิหยัง <laughs> กินคุมื้อ ชมชมไปก่อน ย่างชมชมไปก่อน แม่เลีย หาแม่ อั่น ลินจักเบิดนะ อ๋อนี่บ่ได้หยังลิน
เด็ดเจียวไม่แห้ง แค่แคบหมู
โอ้ ตาแซ่บแท้
ไปจอดอันนั้นอยู่บ่ ไปกับไปแต่ว่ามีได้กินกับไปจอด
อา
ได้แต่ปลาทูได้ปลาทู
ไปจอดจักบึดเนาะ เพราะว่าอั่น
เดี๋ยวเอาเฮ็ดกัน
เออ ๆเอา
เฮ็ดพอนะ อยู่ไสแต่มันบ่เป็นตาเอาก็บ่ต้องเอาไปกันส่ง
แม่นถ้ารอรอเขาสั่งแม่
บอก
เออ เพราะ แต่ว่าเพิ่นว่าจั่งซี้เด้อ คันสุมาบ่แม่นหยัง พรุ่งนี้มีมาตั้งแต่สามสี่โมง สองร้อยห้าสิบ สดสดใหม่ใหม่ล้างให้พร้อม แต่ว่าคันบ่มาก็แล้วไป แต่ว่ารอเขาให้ริน
เดี๋ยวใจเย็นๆนะสิมีอยู่ดอกตัว
อืม กล่องละร้อย กล่องร้อย อันนี้เก้าสิบ แปดสิบ
เอาเป็นโลเอา
แม่นถ้าเป็นโล
ใจเย็นๆใจเย็น
แม่นแม่นเพราะกินดูอยู่นะ
เดี๋ยวมาล้างอัดปิดไว้
แม่นแม่นแม่นเพราะกินดูอยู่เมื่อกี้ ก็เลยบ่อันนี้ชมชมของเพิ่นซื่อ อ่ะขออนุญาตแค่นี้กันเด้อพี่น้อง